ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนศรีสะเกษหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะเอาพี่น้องย่างมาเล่นๆครับ ย่างมาเล่นๆมาพ้อของดีครับ ถือว่าปนอิ่มเลยล่ะแค่ย่างมานะครับบ่ทันได้หา เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่า มาพ้อของดีอีหยัง เบิ่งพี่น้องเอ้ย สองดอกบานๆกับตุ่มหนึ่งครับกำลังปง แต่ว่าจะบ่ทันเก็บดอกครับ สิรอหาหมู่มันก่อน สิรอหาหมู่ก่อนเผื่อมันพ้อ ถ้าพ้อจะขอสิมาเอาเนาะครับเนาะ ถ้าบ่พ้อก็ คิดเบิ่งก่อนครับ แต่ว่าถ้าบ่เอากับบ้านมันก็สิเสียแล้วมันก็สิเน่าทีนี้ อุ้ยพี่ อุ้ย พี่น้อง อุ้ยเอาครับเอา ตุ่มน้อยๆ 3 ตุ่ม พี่ อุ้ย นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น นั่น ฝนมันตกครับ กำลังออก ฝนมันตกตกตดเห็นปะ ฝนมันตก เดี๋ยว ขอตาขอสาดทรายก่อน แต่ว่ามันก็กลมกลืนเถอะนะถ้ามันบ่บาน มันกลมกลืนกับขี้เถ้านี่ครับ แต่ว่าถ้ามันบานแล้วมันก็จะเห็นเพอเวอร์ บานแล้วก็จะเห็นเพอเวอร์เนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าบ่บานนี่ก็ยาก ถ้าตาบ่ดีอีหลีนี่อุ้ยพออีกพี่น้องพออีก พออีกครับผม พออีกครับผม โอ้ยเก็บเก็บเก็บกันบ่เอาไว้แล้วครับ บ่เอาไว้แล้วครับเก็บเก็บเก็บ ปื้มล่ะ คือว่า แกล้งน้อยๆ คือว่าแกล้งน้อยๆ ฝนตกครับภาคใต้ ตกหลายมื้อติดกันล่ะแต่ว่าตกบ่แห้งหรอกครับ ก็ชุ่มช่ำนี่แหละ ตกก็ชุ่มช่ำ โอ้ยเนาะ ผมบ่แม่นคนหาเห็ด บ่แม่นคนหาเห็ดเพราะปานใดได้นี่ แก๊งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิ้น แคปชั่นของเพิ่น ก็เอิ้นว่านางฟ้า เมาเหล้าแล้วก็เด้าแงบๆ บ่เห็นหรอกพี่น้องเอ้ย ไปเอาตัวนั้นหรอกครับ พออยู่ดอก เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน้าปกก่อน โอ้ย ขึ้นไป อ่ะ เก็บนะครับเนาะ โอ้ย บ่เอาไว้หรอกครับ โอ้ย ยกเบาขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย เอาเป็นเบาขึ้นมาเลยครับ อ่ะ ตัวนี้บ่เอาหรอกครับ เดี๋ยวจะขอปิดไว้ก่อน อันนี้มาปิดไว้ก่อนเนาะ อันนั้น โอ้ย พี่น้อง เอาถุงยางปิดไว้ ถุงยางปิดไว้นะครับเนาะ เนี่ย ปิดไว้นี่ อย่ามาเอาเด้อ เดี๋ยวลูกน้องมันสิมาพ้อก็ซ่างมันติ นะครับเนาะ อ่ะ พอได้ป่นอยู่แล้วครับ แกงหั่นละ รอมื้อแลงก็นั่นบ้าน ตื่มกันพอดีเลย ได้แกงหั่นละ เข้าฮ่มกับพี่น้อง ฮ้อน โอ้ย อ่ะ นี่นะครับเนาะ พอได้แกง พอได้ป่นก็ว่าไป อ่ะ เฮ็ดคลิปสั้นๆครับ อ่ะ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ